สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคนดูทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้อยู่กันที่เกม Mahjong Ways นะคะ พามาเล่นเกมดีๆ เกมทำกำไรแตกดีอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีฝากมานะคะ 300 บาทนะคะ เล่นกันอยู่ที่ bet ละ 40 บาทนะคะ มาดูเกมกันเลยค่ะ เกมนี้ไม่มีให้ซื้อ free spin นะคะ เราต้องกดหมุนลุ้นกันเอาเองนะคะ มาดูกันว่าคลิปนี้จะเข้า free spin ไหม บางคลิปก็เล่นได้ บางคลิปก็โหปั่นตั้งนานไม่เข้าสักทีเนี่ยดูคลิปนี้สิจะเข้าไหม โหแตก300เลยเหรอรอบนี้แตกดีนะเนี่ย รอบเดียวแตก300มีทุน300แต่แตก384แตกดีกว่าทุนที่ตัวเองมีอีกอะคือได้กำไรได้ทุนคืนมาเลยค่ะ free spin จะเข้าหรือเปล่าเราต้องได้ไอตัวอักษรจีนอะเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ สรุปเลยว่าคลิปนี้นะคะ เข้า free spin แตกกันไปแล้วเรียบร้อยค่ะ ใครที่อยากจะมาเล่นตามเราแนะนำว่าฝาก300ตามเรานะคะ ทำกำไรได้ง่ายกว่า เล่นได้นานกว่า บางคนบอกว่า300เล่นได้นานกว่า100ยังไงก็เงินเยอะกว่าก็เล่นได้นานกว่านะคะไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อนเลยนะคะเงินเยอะกว่าเล่นได้นานกว่ามีโอกาสในการ แตกเยอะกว่าเพราะว่าเล่นนานกว่าไงโอกาสในการได้เยอะอ่ะเพราะว่าเล่นนานอ่ะ แต่ยังไงตอนนี้เราก็ได้กำไรอ่ะ ได้มาเท่าไหร่ 488 บาท ก็ถือว่าโอเค ก็คือกำไรเนาะ จากทุน 300 ตอนนี้ปั่นมาได้ 1,032 บาทนะคะ ใครอยากเล่นก็มาตามกันได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ติดตามช่องด้วย แล้วเจอกันใหม่เกมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ